ส่วนมากนะคะ คนที่รู้จักกับจิ๊บหรือว่าเห็นหน้าจิ๊บเขาจะรู้ว่าจิ๊บอะเป็นคนที่ช่วงนี้ศึกษาเรื่องสกินแคร์เยอะ แล้วก็มีความบ้าในสกินแคร์นะ เวลาที่เขาเห็นผิวหน้าเราดีขึ้นเนี่ยเขาก็จะมาถามว่าใช้อะไร หรือว่าฉันต้องใช้อะไรบ้าง ถึงจะได้แบบว่ามีผิวหน้าที่ดีขึ้นนะคะ เวลาที่เราถามกลับไปว่าแล้วเธอใช้อะไรล่ะ เธอมีกันแดดหรือยัง หลายๆคนมาแบบไม่ใช้กันแดด เพราะว่ามันมันมันเหนอะหนะเราก็แบบ ไม่ได้ไหม สรุปแล้วที่ฉันทำมาทั้งหมดคืออะไร ก็คือไม่ได้นะคะ ฉะนั้นวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกันว่าสกินแคร์ที่จำเป็นมีกี่ขั้นตอน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ สกินแคร์ที่จำเป็นทั้งหมดใน routine ของเราก็จะมีทั้งหมดด้วยกัน หก ขั้นตอนด้วยกันนะคะ ขั้นตอนแรกก็จะเป็น Oil Based Cleanser นะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็น อ่า Gentle Cleanser ขอเน้นคำว่า Gentle Cleanser เลย หรือข้อหนึ่งกับข้อสองเนี่ยก็จะเรียกว่า Double Cleanse นะคะ แล้วข้อต่อไปก็คือเป็นผลัดเซลล์ผิว แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น Treatment Serum หรือเซรั่มรักษาอาการนะคะ ว่าตอนนั้นใครมีปัญหาผิวอะไรเราก็ต้องการข้อสี่ แล้วข้อห้าก็จะเป็น Moisturizer และสุดท้ายข้อหกที่ขาดไม่ได้ก็คือ เอส พี เอฟ ซึ่งข้อห้าและข้อหกเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ ข้อแรกก่อนเลยนะคะคือ Oil Based Cleanser อันนี้จะเป็นขั้นตอนในการล้างเครื่องสำอางนะคะ ใบหน้าของเราเนี่ยในระหว่างวันเนี่ยก็คือจะมีการผลิตน้ำมันออกมาอยู่แล้ว หรือพื้นสภาพเขาเรียกว่าอะไรอะเบสของผิวเราพื้นพื้นผิวของเราเนี่ยก็คือจะเป็นน้ำมันอยู่แล้ว แล้วการที่เราใช้น้ำมันน้ำมันกับน้ำมันเจอกันมันจะผสมกันได้ดี ทีนี้มันทำให้การล้างหน้าของเราเนี่ยสะอาดมากยิ่งขึ้น ต่อให้ใครที่บอกว่าฉันไม่ได้แต่งหน้านะ ถ้าเราใช้ เอส พี เอฟ เราก็ควรจะมีขั้นตอนนี้ ส่วนมากก็คือ Oil Based Cleanser เนี่ยจิ๊บจะเน้นไปที่ Oil กับ Balm ไม่เน้นให้ใช้ที่เป็นน้ำ ต่อให้น้ำที่ใส่สำลีแล้วก็เช็ดหน้าค่ะ ต่อให้อีน้ำแบบนั้นมันมี oil เป็น base ก็ตาม แต่ว่าการใช้สำลีอ่ะ สำลีมันทำร้ายผิวหน้าได้กว่าที่เราคิด ในระหว่างกระบวนการที่เราใช้สำลีไปอ่ะสำหรับคนผิวแห้ง หรือจริงๆแล้วคนผิวมันมันก็มันก็สามารถเป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดริ้วรอย แล้วก็แบบไปรบกวนผิวมากเกินไปทำให้ผิวระคายเคืองได้ด้วยนะคะ ฉะนั้นจิ๊บจะเน้นไปที่ balm แล้วก็ oil มากกว่า เดี๋ยวจะมาแนะนำเป็นตัวอย่างว่าอันที่จิ๊บชอบคืออะไร เดี๋ยวเริ่มที่ balm ก่อนเลยแล้วกัน เพราะว่าจิ๊บจะจิ๊บใช้ balm เยอะมาก อันนี้เป็น Then I Met You นะคะ Then I Met You Living Cleansing Balm ตัวนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้ค่อนข้างดีนะคะ มาในสีเหลือง สีเหลืองแบบเหลืองแบบนี้อ่ะขอไม่เปิดกระปุกนะ เพราะว่ามันหมดแล้วอ่ะ มาในสีเหลืองแบบนี้มันจะเข้มกว่านี้อีก แต่ว่าอันนี้ก็คือใช้มาสักพัก ก็คือมันจะมีส่วนผสมที่เป็นเขาเรียกว่า Sea Buckthorn Oil ไม่รู้ว่าออกเสียงถูกหรือเปล่า มันก็คือองุ่นส่วนผสมขององุ่นทะเล ซึ่งอันนี้จะอุดมไปด้วยวิตามิน A กับวิตามิน E นะคะ ช่วยในเรื่องของ Antioxidant เหมือนกัน แล้วก็สีเหลืองที่เห็นเนี่ยก็คือมาจากลูกพลัมญี่ปุ่นนะคะ ช่วยในเรื่อง anti inflammation ก็คือป้องกันการอักเสบได้ด้วย อันนี้ก็ล้างดีล้างสะอาดให้ความหอม แล้วก็ให้ feeling แบบมันมีกลิ่นแบบออกจะเลมอนเหมือนมะม่วงสุกอะไม่รู้อะแต่ว่าก็ใช้ดีชอบอยู่เหมือนกันนะคะ ตัวนี้เพิ่งมาเจอล่าสุดเจอเพราะว่าไม่รู้เจอเพราะยังไงหรืออยู่ๆแบบอยู่ๆก็ไปซื้ออะแล้วแบบมาค้นพบว่ามันดีมากๆเลยนะคะ นี่เป็น Estee Lauder นะคะ แบบ มันดีมากอะเนื้อบางแบบนุ่มอะนุ่มแบบนุ่มมาก นุ่มมากแบบบางเบามากแล้วก็เนี่ยแหละ อันนี้แหละที่ฉันชอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเฮ้ยมันดีอะมันแบบมันดีอะมันดีดีจริงๆชอบอันนี้เป็นอันที่ชอบมากเลย ข้อเสียของมันก็คือเรื่องราคานะคะ อันนี้ก็จะมีส่วนผสมของ safflower ช่วยในเรื่องของความชุ่มชื่น แล้วก็มีส่วนผสมที่ช่วยในเรื่องของ antioxidant โดยส่วนมากแล้ว balm หรือ oil ล้างหน้านะคะ มักจะให้แบบเติมความชุ่มชื่นกับ antioxidant ซะซะส่วนใหญ่นะคะ อันนี้ชอบ my favorite อ่ะแต่อันอีกอันนึง อันที่ดีที่จิ๊บใช้ใช้บ่อย แล้วก็หมดไปไม่ได้ซื้อเพราะว่าเราลองอันใหม่ไปเรื่อยๆ ก็คือ Clinique Take the Day Off Cleansing Balm อันนั้นอันที่มันเป็นกระป๋องสีม่วงแล้วก็ฝาแบบเงินวาวๆแบบนี้เป็นสีน้ำเงินอะ อันนั้นค่อนข้างจะดี ถ้าเป็นกระปุกใหญ่ราคาก็ค่อนข้างสูง แต่ว่ามันดีตรงที่มันมีกระปุกเล็กสำหรับคนที่แบบงบไม่ถึงที่จะซื้อกระปุกใหญ่สามารถซื้อกระปุกเล็กได้ แล้วส่วนผสมมันก็ simple มาก เพราะว่าการที่เป็น cleansing balm อ่ะ ฉันก็ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้ล้างเครื่องสำอาง ฉันก็จะมีส่วนผสมที่ simple simple ไม่ต้องไปใส่อะไรเยอะมาก อันนี้ก็จะดี จะเป็นแบบเรื่องที่ดี Clinique ไซส์เล็กจะเป็นอันที่จิ๊บแนะนำ อันต่อไปนะคะจะเป็น oil ลองแล้วชอบก็คืออันนี้นะคะ Chanel นะคะ อันนี้นางเขาบอกว่าเขาเป็น anti pollution cleansing oil นะคะ เนื้อ oil ตัวนี้มันจะเป็นเนื้อ oil ที่นุ่ม แล้วก็ชอบด้วยกลิ่นด้วย แล้วก็เลยชอบด้วยแบรนด์ด้วยก็เลยชอบนะคะ ชอบแบบก็ฉันชอบอันเนี้ย <laughs> นะคะ จริงๆแล้วนางมีอ่าส่วนผสมที่เป็น safflower ที่ให้ความชุ่มชื่น แล้วนางก็มีส่วนผสมที่ อ่าส่วนผสมที่ไม่สามารถอ่านเป็นภาษาอังกฤษได้ อันนี้จะช่วยสร้างเกราะความแข็งแรงให้กับผิวนะคะ หรือที่นางเคลมตัวเองว่าเป็น anti pollution นะคะ ข้อดีกับข้อเสียของ oil กับ balm นะคะ ข้อดีของ balm ก็คือ balm ไม่เลอะเทอะพอเราเวลาเรากวักมันออกมา มันก็จะเป็นเนื้อ balm ใช่ปะพอที่เวลาเราวนบนนี้แล้วก็ไปวนบนหน้าเนี่ย การละลายเครื่องสำอางอะไม่ใช่ละลายเครื่องสำอาง ความสะอาดมันเท่ากัน แต่แค่ระหว่างที่มันจะเปลี่ยนจากเนื้อ balm มาเป็นเนื้อ oil การละลายมันค่อนข้างช้ากว่า และความนุ่มมันก็จะน้อยกว่า oil oil เนี่ยข้อดีก็คือมันเป็นน้ำมันแล้วไง oil พอก็เข้าไปเลยมันก็ละลายได้เร็วในเวลาที่เราขี้เกียจนะคะ แต่ข้อเสียของมันก็คือเลอะเทอะแบบฉันวนอยู่อย่างเงี้ย แม่แม่ไหลไหลลงมา ถัดจากข้อหนึ่งเมื่อเราล้างเครื่องสำอางใน step แรกออกไปแล้ว step ต่อมาเราก็ต้องล้างโฟม ขอเน้นคำว่า gentle gentle นะคะ เพราะว่าโครงสร้างของผิวของเราอะคะผิวหน้าของเราให้ลองจินตนาการเป็นเหมือนจะสร้างบ้าน ผนังเขาเรียกว่าอะไรอะ skin barrier ผนังผิวหน้าเกราะป้องกันผิวของเราเนี่ยจะประกอบไปด้วยเมทริกของไขมัน หรือเทียบได้กับอิฐมันก็จะวางเป็นอ่ะวางสลับซับซ้อนกันไปเมทริกของไขมันก็คืออิฐนะคะ ต่อไปด้วยคือ lipid lipid ก็เป็นไขมันอีกแบบหนึ่งนะคะ ที่แบบว่ามันจะเชื่อมเชื่อมเมทริกของไขมันนี้เอาไว้ ก็คือมีอิฐกับปูนเชื่อมกัน อันนี้จะเป็นเป็นเกราะป้องกันผิว แล้วถ้าเรามองหาโฟมล้างหน้าที่แบบว่าล้างสะอาดล้างหมดจดล้างออกเอียด คือมันก็จะเป็นล้างไอ้พวกนี้ออกไปด้วยทำให้เราไม่มีเกราะป้องกันผิวโฟมล้างหน้าที่ล้างสะอาดมากๆ ทีนี้มันจะเป็นการทำร้ายผิวทางอ้อม ไขมันบนใบหน้าเราไม่มีผิวอ่อนแออ่ะในอีก ไม่ต้องกังวลว่าจะล้างไม่สะอาดเพราะว่าเรามี step แรกออกไปแล้วยังไงก็ล้างสะอาดแน่นอน ที่ simple มากๆก็คืออันนี้ CeraVe นะคะ จิ๊บชอบเพราะว่ามีส่วนผสมของ ceramide ceramide นี่คือเป็นไขมันธรรมชาติที่มีอยู่บนผิวหนัง บนผิวหน้าของเรา มันจะไปเติมไปสร้างเกราะอันนั้นนะคะ แล้วก็เขาก็มี night ceramide หรือที่เรียกง่ายๆ คือวิตามิน บี สาม อันนี้จะมีส่วนช่วยในการบำรุงผิว วิตามิน บี สาม night ceramide เป็นค่อนข้างเป็นส่วนผสมที่ดีนะคะ ช่วยในเรื่องของความขาวกระจ่างใสด้วย แล้วก็เสริมสร้างเกราะป้องกันผิวคือ night ceramide มันก็จะไปแบบไปช่วยพยุงด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เขาก็มี hyaluronic acid นะคะ อันนี้ก็คือตามที่รู้แล้วว่าตัว hyaluronic acid เนี่ย มันสามารถอุ้มน้ำได้ หนึ่งพัน เท่าของตัวมันเอง มันก็เลยจะไปช่วยแบบซึมซับน้ำเข้าสู่ผิว หรือไปช่วยให้ส่วนประกอบของสกินแคร์ตัวอื่นเนี่ยซึมเข้าสู่ผิวได้ดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วตัวนี้ก็ค่อนข้าง gentle มาก อันนี้แบบช่วงที่แบบผิวอ่อนแอหรืออะไรเงี้ยจิ๊บก็จะใช้อันนี้ แล้วจิ๊บก็ขาดไม่ได้ตอนเช้า ส่วนใหญ่ชอบใช้ตอนเช้านะคะ อันต่อมาที่จิ๊บชอบชอบชอบมากเลยนะเครปมัชฉะ Hemp Hydrating คือตัวนี้เป็นอันที่ชอบมาก ชอบแบบมันอ่อนโยนต่อผิวเรามากๆ มีส่วนผสมที่เป็นมัทฉะ มัทฉะก็คือชาเขียวนี่ antioxidant แล้วก็มี hemp seed อันนี้น่าจะเป็นกัญชง เมล็ดกัญชง แล้วก็มีโอ๊ต อันนี้จะช่วยในเรื่องของความชุ่มชื่น มีอัลมอนด์ก็ความชุ่มชื่นนะคะ แล้วจะมีวิตามิน บี ห้า วิตามิน บี ห้า อันนี้จะมีส่วนช่วยในการ anti inflammation ลดการอักเสบของผิว ซึ่งอันนี้ชอบมากแบบใช้เองมาหลายอันแล้ว อืมใช้แล้วก็ซื้อต่อแต่ว่ามันไม่มีขายที่ไทย คือจิ๊บแบบหาซื้อยากเคยเคยแบบไปถามเขา มันก็ต้องหาร้านพรีมันค่อนข้างยาก เวลาคนถามว่าจะใช้โฟมอะไร จิ๊บก็เลยแบบมานั่งคิดคิดว่าเฮ้ยแล้วโฟมอะไรที่แบบเราจะสามารถแนะนำเพื่อนเพื่อนได้หรือแนะนำคนอื่นที่เขาไม่ได้บ้าสกินแคร์เหมือนเราที่แบบไม่ได้ดั้นด้นจะไปซื้อตัวนี้ ถ้าเกิดว่าเราแนะนำไอ้ตัวนี้เขาก็จะถอดใจแล้วใช่ปะจิ๊บก็เลยพยายามหาอะตัวใหม่ที่แบบว่าอ่อนโยนที่แบบสามารถมีขายที่ไทยเราก็เลยมาพบอันนี้นะคะ Simple ดูแค่จากส่วนผสมนะคะ เราก็จะเห็นว่าเฮ้ยตัวนี้มันดีนะมัน simple อ่ะตามชื่อของมันเลยคือมันก็แค่ล้างแบบ gentle แล้วก็ล้างออกไป เราก็เลยแนะนำเพื่อนอันนี้เรามีโอกาสมาใช้แล้ว ซึ่งดีมากจริงๆ ราคาแค่ สองร้อย ต้นต้นสองร้อย เท่าไหร่จะไม่ได้ อันนี้ซื้อมาจาก Eve and Boy นะคะ หรือถ้าแบบวัตสันหรืออะไรมีโปรมันก็จะเหลือร้อยกว่าบาทอะไรแบบเนี้ย ดีอันนี้แบบลองใช้แล้ว เขาบอกว่าเขามีวิตามิน บี ไฟว์ เมื่อกี้นะคะ ซึ่งจะช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบ มีวิตามิน E แล้วก็มีกลีเซอรีน กลีเซอรีนเนี่ยจะให้ความชุ่มชื้นต่อผิวนะคะ อันนี้ข้อควรระวังอันนี้ก็คือมี เอส แอล อี เอส โซเดียม อ่า ขอไม่ออกเสียง คือจริงๆมันจะมีแบบส่วนผสมที่ควรระวังสำหรับคนที่เป็นผิวแพ้ง่ายอะไรเงี้ย ส่วนผสมที่ควรระวังก็จะเป็น เอส แอล เอส กับ เอส แอล อี เอส มันคือส่วนผสมที่ทำให้เกิดฟองในโฟมหรือในสบู่ แต่ว่าจิ๊บเคยไปอ่านเจอเคยไปฟังเคยไปฟังเคยไปดูหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเขาบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะอีส่วนผสมพวกเนี้ยถ้ามันอยู่ในตัวของมันเองเดี่ยวๆมันอาจจะส่งผลเขาเรียกว่าอะไรวะ มันอาจจะส่งผลไม่ดีต่อผิวเรา แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขา mix มันกับส่วนผสมอื่นในทางเคมีแบบผสมกับตัวนั้นตัวนี้ออกมาแล้วผลิตภัณฑ์นี้อาจไม่ทำร้ายผิวเลยก็ได้อะไรประมาณนี้ที่จิ๊บเคยไปฟังเจอมานะคะ ซึ่งอันนี้ก็ดีลองแล้วดี ต่อไปนะคะข้อสาม exfoliator ก็คือผลิตภัณฑ์ขัดผิวหรือผลัดเซลล์ผิวนะคะ สครับเอยอะไรเอยแต่ทีนี้อันที่จิ๊บจะแนะนำจะเรียกว่า chemical exfoliator คือผลิตภัณฑ์ผลัดเซลล์ผิวที่เป็น chemical ซึ่งชื่อ chemical มันเหมือนจะแบบเอ้ยฟังดูไม่ดีนะ แต่จริงๆแล้วมันอ่อนโยนต่อผิวมากกว่าการใช้สครับอันที่เป็นเม็ดสครับแล้วเราแบบ ไปถูเข้าผิวอ่ะไม่อยากจะคิดเลยฉันไม่อยากจะทำหน้าอย่างนี้แบบริ้วรอยฉันมาแน่อะไรแบบเนี้ยไม่ดี ถ้าเป็น exfoliator ผลิตภัณฑ์ผลัดเซลล์ผิวทุกคนคงจะรู้จักกันในชื่อของ เอ เอช เอ และ บี เอช เอ Alpha Hydroxy Acid แล้วก็ Beta Hydroxy Acid มันจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกจากผิว แล้วก็ช่วยในเรื่องของสิว ช่วยในเรื่องของการลดขนาดของรูขุมขน ฉันก็ได้ยินมามากเลยว่าให้ใช้ เอ เอช เอ บี เอช เอ แล้ว เอ เอช เอ บี เอช เอ มันคืออะไร เอ เอช เอ ส่วนมากเนี่ยมันค่อนข้างจะมีเยอะว่าอะไรบ้างที่เป็น เอ เอช เอ แต่ common common ที่เขาใช้บ่อยๆ มันก็จะเป็น glycolic acid นะคะ หรือว่าเป็น lactic acid ส่วน บี เอช เอ ก็จะเป็น salicylic acid ทีนี้สองอันนี้ต่างกันยังไงเดี๋ยวเรามาดูกัน ข้อแรกก่อนเลยนะคะ เอ เอช เอ เนี่ยสามารถละลายได้ในน้ำ บี เอช เอ ละลายได้ในน้ำมัน เอ เอช เอ เนี่ยจะลงไปขจัด ขัดกำจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วในส่วนของพื้นผิว surface only ขจัดมันออกไปเพื่อให้เซลล์ผิวใหม่ของเราเนี่ยสามารถเกิดขึ้นมาได้นะคะ แต่ บี เอช เอ เนี่ยมันจะลงไปลึกกว่าถึงรูขุมขน ก็คือขจัดเอาเซลล์ผิวที่ตายแล้วเนี่ยลึกถึงรูขุมขน แล้วก็ไขมันส่วนเกินที่ใบหน้าเราผลิตออกมา ข้อต่อไปนะคะ เอ เอช เอ เนี่ยจะใช้ได้กับทุกสภาพผิว แล้วก็จะเหมาะกับคนที่มีสภาพผิวแห้งแล้วก็ผิว sensitive นะคะ ส่วน บี เอช เอ เนี่ยจะเน้นไปที่คนที่มีปัญหาสิว อย่างที่บอกว่ามันลงลึกไปถึงรูขุมขนเนาะ มันก็จะเหมาะกับคนที่มีปัญหาสิว หรือคนที่มีปัญหาผิวมันมากกว่านะคะ trick ในการเลือกว่า เฮ้ย เราควรจะเลือก เอ เอช เอ หรือ บี เอช เอ ดี ถ้าเรามองหาการขัดผลัดเซลล์ผิวแบบธรรมดารวมไปถึงการแบบรักษาริ้วรอยตื้นๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอ เอช เอ จะค่อนข้างเหมาะกว่า แต่ถ้าใครที่มองไปถึงการแบบช่วยในการรักษาสิวด้วยเนี่ย บี เอช เอ จะเหมาะนะคะ เอ เอช เอ กับ บี เอช เอ เนี่ยเขามีเขาเรียกว่าอะไรอะ side มันไม่ได้เป็น side effect นะ ด้วยตัวของมันเองอะ่ะ มันผลัดเซลล์ผิวใช่ปะถ้าเราใช้ไปอะ่ะ เราจะรู้สึกแบบวิแสบๆหรือรู้สึกคันๆเนี่ย อันนี้เป็นธรรมดาของมัน ถ้าใช้แล้วรู้สึกแป๊บนึงแล้วหาย อันนี้โอเค แล้วเราก็ไม่ควรจะใช้มันทุกวัน ก็คือแล้วแต่คน คือแล้วแต่คนนะคะ อย่างจิ๊บเนี่ย จิ๊บใช้ประมาณแบบ สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ ค่อนข้างจะใช้น้อยมาก คือเมื่อก่อนอะใช้บ่อย จนตอนนี้คือหน้าเราแบบมันก็มาขนาดนี้แล้วอะเราก็ไม่ไม่ไม่ได้ผลัดเซลล์ผิวบ่อยขนาดนั้นแล้วอะคือเราไม่ need แล้วอะอันนี้เป็นขวดแรกที่จิ๊บใช้นะคะ ยี่ห้อเรนนะคะอีตัวเรนเนี่ยมันดีตรงที่ใช้สำลีกดปึ๊ดปึ๊ดเนี่ยมันดีตรงที่มันออกมาตรงนี้เลยแล้วไม่ต้องเทแล้วก็ไม่หกนะคะ แล้วก็เช็ดหน้าเบาๆนะคะ เช็ดหน้าเบาๆหรือบางทีเราใช้กับมือก็ได้นะ ตัวนี้นะคะ ส่วนประกอบมันก็คือ lactic acid ที่เป็น เอ เอช เอ นะคะ แล้วก็ salicylic acid ที่เป็น บี เอช เอ แสดงว่าตัวนี้เป็นทั้ง เอ เอช เอ และ บี เอช เอ ในขวดเดียว ใช้ไม่หมดสักทีอ่ะ อันใหม่ก็อยากลองอ่ะก็เลยทำยังไงรู้ปะก็ตัดสินใจซื้ออันใหม่ ทั้งที่อันนี้ไม่หมดนะคะ ก็คือตัวนี้ Krave อีกแล้ว ใช่ Krave ผลิตภัณฑ์ของ Krave เขาดีจริงๆนะคะ ดีแบบดีต่อผิวเป็นมิตรต่อผิว อ่านว่าอะไรไม่รู้ เคเลลาลูยาฮะ yes this one ส่วนประกอบหลักๆ ก็คือจะเป็น เอ เอช เอ นะคะ เป็น glycolic acid แล้วก็มี hyaluronic acid วิตามิน บี ห้า ที่ช่วยในเรื่องของ anti inflammation ป้องกันการอักเสบนะคะ อันนี้ดีพอมาใช้อันนี้ให้ความรู้สึก soft กว่า soft กว่าผิวกว่า นุ่มกว่าผิวกว่า ก็แน่นอนอยู่แล้วมันเป็น เอ เอช เอ อย่างเดียว อันนี้ทั้ง เอ เอช เอ และ บี เอช เอ เนาะ แต่ก็ยังเป็นลูกรักทั้งสอง แล้วก็ถ้าใครที่ถามว่า อ้าว แล้วถ้าฉันแบบไม่ดันด้นไปหาซื้อ จริง ๆ แล้วมันก็มีอันที่จิ๊บเคยลองใช้อย่าง Pixi แต่ถามว่าพูดได้เต็มปากไหมว่าชอบก็ก็ไม่เท่าไหร่แต่ว่าหาแก้ขัดนะคะ ซึ่งแบบ Pixi Glow Tonic อันนั้นอ่ะอืมก็ใช้ได้แล้วมีอันที่แนะนำแต่ว่าก็ต้องบอกว่าก็ยังไม่เคยลองเหมือนกัน เคยแบบลองแค่บนมืออะไปเพิ่งไปลองมามันก็ดีนะ Inkey List Glycolic Acid อันนี้ก็หาซื้อได้ใน Sephora แล้วก็ราคาก็ก็ค่อนข้างโอเคอยู่นะคะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้ลองเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะมาบอกกันอีกทีเนาะ ต่อไปข้อข้อ สี่ นะคะก็คือ treatment serum เซรั่มรักษาอาการ เซรั่มรักษาอาการนี้คือสำหรับผู้มีปัญหาผิวอย่างเช่น hyperpigmentation นะคะ หรือเป็นจุดด่างดำ ผู้มีปัญหาสิวหรือริ้วรอยนะคะ จริงๆแล้วอยากจะให้ข้ามข้อนี้ไปก่อน ถ้าใครที่ไม่ใช่เป็นคนที่มีปัญหาสิวแบบรุนแรงก็ยังไม่ต้องใช้ข้อนี้ก็ได้ เพราะว่าถ้าเราใช้ step อื่นจนครบเนี่ย มันก็จะสามารถแก้ไขปัญหาตรงนี้ไปได้นะคะ ฉะนั้นแนะนำว่าสำหรับคนที่เป็นสิวดีกว่าเนาะ มาถึงข้อที่ ห้า นะคะก็คือ moisturizer อันนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญ คนมักจะมองข้าม เพราะว่าเวลาใครที่แบบมาปรึกษาเรื่องสกินแคร์พอถามว่าเธอใช้ moisturizer ป่ะ เขาก็จะบอกว่าฉันคนหน้ามันอ่ะ ฉันแบบไม่อยากให้มันมันระหว่างวันอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไม่ค่อยใช้ moisturizer แต่ทุกคนรู้ไหมคะว่าขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดของผิวเลย ทุกคนอาจจะรู้จัก hyaluronic acid ใช่ปะที่เขาบอกว่าเติมน้ำให้กับผิว เติมน้ำให้กับผิว แต่ไม่ใช้ moisturizer พูดว่ายังไง จินตนาการถึงพลาสติก มันคล้ายๆแบบพลาสติกบางๆ ที่แบบหลังจากที่เราใส่ทุกอย่างเข้าผิวเราไปแล้ว เราก็ต้อง wrap มันห่อมันด้วยพลาสติก หรือห่อมันด้วย moisturizer เพื่อป้องกันทุกสิ่งทุกอย่างระเหยออกไป ต่อให้คนที่มีปัญหาผิวมันผิวแห้งหรืออะไรแบบเติม ฉันเติมน้ำเติมน้ำ hyaluronic acid เติมเติมเติมเข้าไปแต่ไม่ใช้มอยเจอไรเซอร์ท้ายที่สุดยังไงละอีพวกนั้นมันก็เป็นสูญเสียน้ำออกจากร่างกายอยู่ดี ทีเนี้ยคือผิวเรามันฉลาดนะคะพอผิวสูญเสียน้ำใช่ปะมันก็ต้องรีบบอกตัวเองเลยว่าผลิตไขมันขึ้นมาเอาไขมันออกมาเร็วๆผิวจะแห้งมันก็เลยกลายเป็นว่าหน้าเรามัน มันก็เลยแสดงออกเป็นแบบนั้น ยิ่งคนที่ปกติหน้ามันอยู่แล้วใช่ไหมขาดมอยเจอไรเซอร์หน้าก็จะยิ่งมันขึ้น คนที่หน้าแห้ง ผิวฉันเป็นคนผิวแห้งนะ แต่ระหว่างวันเนี่ยหน้ามันมากเลย เพราะว่าเราเติมความชุ่มชื้นให้มันไม่พอผิวเราก็พยายามที่จะสร้างไขมันออกมาเพื่อเคลือบผิวปกป้องผิวประมาณนี้นะคะ อันนี้คือแบบทำไมมอยเจอไรเซอร์ถึงสำคัญ ส่วนประกอบของมอยเจอไรเซอร์ที่ควรจะมองหาขอดูโพย มันก็จะมีกลีเซอรีน ceramide squalane อ่า อันนี้เราจะรู้จักกันในในชื่อของ jojoba oil แต่จริงๆมันมัน pronounce มันออกเสียงว่า jojoba oil ถ้าผิดก็บอกได้นะ แล้วก็มีโอ๊ตสารสกัดจากโอ๊ตจาก shea butter นะคะ แล้วก็มีอ่ะ hyaluronic acid นั่นแหละ แล้วก็มีอ่า honey ที่เป็นน้ำผึ้งนะคะ อันนี้จะเป็นส่วนผสมที่แบบเป็นมอยเจอไรเซอร์ได้อย่างดีทีเดียว คนที่มีผิวมันเนี่ยควรจะเน้นไปทาง hyaluronic acid กลีเซอรีน เปปไทด์อะโลเวราหรือว่าเป็น honey ที่เป็นน้ำผึ้งนะคะ ถ้าใครที่แบบเป็นผิวมันหรือผิวแพ้ง่าย ควรจะเลี่ยง mineral oil แล้วก็แว็กซ์ข้อควรระวังนะคะที่จะเป็นแบบ coconut oil น้ำมันมะพร้าว แล้วก็ avocado oil เนี่ย อันนี้จะมีแนวโน้มที่ทำให้ผิวเราอุดตันนะ ส่วนคนที่มีผิวแห้งก็แสดงความยินดีด้วย ส่วนผสมทั้งหมดที่เกี่ยวกับมอยเจอไรเซอร์เนี่ย คุณสามารถใช้ได้หมดเลย แต่ว่าก็อยากจะให้เน้นที่มันให้เนื้อครีมที่ค่อนข้างเข้มข้นหน่อย คุณจะได้แบบเติมความชุ่มชื้นให้ผิวให้พออะไรประมาณนี้ มอยเจอไรเซอร์ที่แนะนำพยายามเน้นตัวที่แบบไม่มีน้ำหอม แล้วก็มาเจอลูกรัก ตัวนี้นะคะ CeraVe อันนี้หมดมาหลายหลอดมากแล้ว คือ CeraVe อ่ะเขาจะมีส่วนผสมหลักๆ สาม ตัวที่จะเป็น hyaluronic acid ceramide แล้วก็ niacinamide นะคะ เฮ้ย ครบอ่ะ เป็นอันที่แบบถูกและดีมีอยู่จริง เป็นที่ยังใช้เรื่อยๆ ไปใช้ตัวอื่นก็กลับมาใช้ตัวนี้ อันต่อไปนะคะที่จิ๊บใช้ อันนี้อ่านว่าอะไรไม่รู้ไม่กล้าอ่านด้วย Biosense Squalane มันเป็นมอยเจอไรเซอร์ที่มีส่วนประกอบหลักๆของ squalane ช่วงนั้นเป็นช่วงที่อยากลอง squalane ก็เลยซื้อมาลอง เนื้อมันหนืดมากแล้วก็เหม็นมาก แต่ว่าก็ดีมากจริงๆ แล้วช่วงนั้นประสบปัญหาผิวเป็น sensitive skin ด้วยแล้วใช้อันนี้บวกเข้าไปก็คือฟื้นฟูผิวได้เร็วมาก ราคาแพงมากด้วย กลิ่นเหม็นแบบเหม็นแบบไม่น่าให้อภัย แต่มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบค่อนข้างเป็นมิตรต่อผิวเพราะมันไม่มีน้ำหอมไงแต่เหม็นจริงๆอ่ะกับบวกกับราคา ทีนี้เรามาพูดถึง squalane กันดีกว่านะคะ อยากให้ทุกคนรู้จักส่วนประกอบของสกินแคร์ตัวนี้ที่ชื่อว่า squalane เราสามารถหา squalane ในตัวอื่นก็ได้นะ squalane เนี่ยมันก็จะคล้ายๆ ceramide นั่นแหละ มันคือเป็นไขมันที่มีในธรรมชาติของผิวเราอยู่แล้ว มีอยู่แล้วทำไมต้องใส่เข้าไปอีก เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวเราอายุ ยี่สิบห้า แล้วอ่ะเราก็จะ ยี่สิบห้า ขึ้นไปเรื่อยๆ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด สิ่งที่เราเคยมีอยู่ในผิวเนี่ยจะผลิตน้อยลง หนึ่ง ผลิตน้อยลง สอง สูญเสียมันมากขึ้น เราก็เลยต้องเติมเข้าไปเพื่อ balance มันนะคะ ส่วนใหญ่มันจะสกัดได้จากตับของปลาฉลามไปทำร้ายฉลามมันเนอะ แล้วเขาก็สามารถแบบคิดค้นวิธีที่มันสามารถสกัดได้จากพืช ซึ่งไอตัวเนี้ยมันสกัดได้จากพืช ก็เลยทำให้ราคามันแพงขึ้น รักฉลามสกัดจากพืช คิดราคาแพงๆไปเลยละกัน ซึ่ง squalene เนี่ยก็ช่วย balance น้ำมันในผิว ให้ความชุ่มชื่นได้แบบได้ดีนะคะ แล้วก็แบบไม่อุดตัน anti aging ด้วยอะไรอย่างเงี้ย คือแบบสรรพคุณมันอะดูดิ ลองแล้วก็ชอบ แต่อันเนี้ยเหนียวมากๆ ถ้าใครที่เป็นคนแบบผิวผิวมันก็คือไม่แนะนำ แต่ว่าเขามีสูตรเจลสำหรับผิวมันด้วย ราคาค่อนข้างแรง ถามว่าเดี๋ยวนี้ใช้ไหมก็ไม่ค่อยใช้ นานๆใช้ทีใช้ตอนที่ผิวฉันแย่ไม่ไหวแล้วอะไรอย่างนี้ อันที่ใช้อยู่ทุกวันก็คืออันนี้เปลี่ยนมาประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หลอดแล้วมั้ง ใช้ดี ใช้เปลือง อืม แล้วก็เดินทางมาถึงข้อสุดท้ายท้ายที่สุดสุดที่ข้อก็คือข้อ หก ของเรา เอส พี เอฟ Sun Protection Factor กันแดดของเรานั่นเองนะคะ มหากาพย์ของกันแดดเนี่ยเป็นอะไรที่บอกยากมากๆเลย เพราะว่ากันแดดโดยส่วนตัวของมันเนี่ยมันก็จะมีแบบความเป็นแบบมันๆอยู่แล้วเนาะ แล้วหาอันถูกใจยาก กันแดดที่ควรเลือกใช้นะคะ คือควรจะมี เอส พี เอฟ อยู่ที่ สามสิบถึงห้าสิบ นะคะ แล้วปริมาณที่ควรใช้ก็คือควรใช้ปริมาณแบบสองข้อนิ้วเต็มๆ บีบมันเข้าไปเลย อันที่จิ๊บใช้ใช้อยู่ก็ใช้ไปเรื่อยยังไม่เจออันที่ถูกใจ ถ้าใครแบบมีอันที่ถูกใจใช้ดีสามารถมาป้ายยากันได้นะคะ อันที่ชอบก็มีอันนี้ Krave นะคะ Be the Sun เอส พี เอฟ ห้าสิบ ก็คือชอบแบรนด์นี้ก็เลยซื้อหลายอย่างของเขามาลอง แล้วก็ชอบทุกตัวที่ซื้อมา อันนี้ก็ใช้ดี อันต่อไปที่แบบชอบแล้วก็ใช้บ่อยใช้เป็น daily เลย ก็คือตัวนี้ Supergoop Unseen Sunscreen คือจิ๊บไม่ใช้ รองพื้น แล้วกันแดดมันจะเป็นอันดับสุดท้ายที่จะเสร็จก่อนลงแป้ง ทีนี้จิ๊บก็เลยแบบค่อนข้างจะชอบอันนี้เพราะมันให้ finishing look ของจิ๊บอะสวยแต่งหน้าสวยโดยที่ you ไม่ได้ใช้รองพื้นชอบเป็นหนึ่งในใจ แต่ว่าส่วนผสมก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่า finishing look ดี แล้วก็ใช้บ่อยหมดไปหลายขวด อันนี้ก็หมดแล้วเดี๋ยวต้องไปซื้อใหม่ชอบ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  ต่อไปก็จะเป็น mineral sunscreen คืออันที่ใช้ใช้อยู่ก็จะมีแค่ Mizumi อันนี้ซื้อมาน่าจะช่วงที่มันแบบซื้อชิ้นที่สอง หนึ่งบาท หรือซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอะไรไม่รู้หารกับเพื่อนแล้วเพื่อนใช้สีนี้พอดีปกติแล้ว Mizumi อ่ะจิ๊บจะใช้สีนี้ เพราะว่าจิ๊บจะเน้นกันน้ำกันเหงื่อเพราะจิ๊บเป็นคนเล่นกีฬา activity เมื่อไหร่ก็ตามที่ไปทะเลตัวนี้ไปด้วยตลอด ส่วนที่ใช้หลักๆประจำก็จะเป็นตัวนี้ trick ของการใช้กันแดดนะคะก็คือควรจะทาซ้ำระหว่างวันนั่นเองนะคะ ถึงจะแบบช่วย protect ตัวคุณได้ดีที่สุด ครบไปแล้วสำหรับ หก ข้อนะ จริงๆแล้ว key หลักๆของ skin care routine อ่ะมันคือการ balance ผิว เมื่อไหร่ก็ตามที่เรา balance ผิวเราได้ ผิวเราก็จะแข็งแรง ปัญหาอื่นๆที่ต้องใช้อ่า treatment อะไรพวกนี้เราก็จะไม่ต้องเลย อยากให้ทุกคนแบบลองเช็คสกินแคร์ที่ตัวเองมีอยู่ว่ามีครบทั้ง ห้า ข้อหรือเปล่า ลองตอนนี้ลองให้ลองตัดข้อ สี่ ที่เป็น treatment serum ออกไปก่อน เมื่อไหร่ก็ตามที่ยังมีอันนี้ไม่ครบ อย่าเพิ่งเสียเงินไปกับสิ่งอื่น อย่าเพิ่งไปมองหาตัวอื่นประมาณนี้ ถ้าใครลองใช้แล้วดีขึ้นหรือมีข้อสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ถามกันได้ เดี๋ยวไว้ครั้งหน้าเราลองมาเจาะลึกถึงปัญหาผิวด้านอื่นๆ หรือ treatment serum หรือจะเป็นทำความรู้จักกับกันแดดหรือ moisturizer ให้ดีกว่านี้ก่อน อันนี้ก็เป็นแบบพูดคร่าวๆโดยรวมว่าถ้าอยากจะมีสภาพผิวหน้าที่ดีขึ้นอ่ะควรจะมี ห้า ข้อนี้ไปก่อนเนาะยังไงก็ ฝากติดตามด้วยนะคะ ก็คือแบบใช้เวลาไม่เท่าไหร่ในการกดติดตามอะแต่ว่าหนึ่ง หนึ่งการติดตามของทุกคนอะมันจะแบบมีความหมายกับจิ๊บมากๆเลยอย่างเงี้ยค่ะ